สวัสดีครับ มา มา มากินข้าวนำกันครับผม ข้าวกับไข่ครับ แซ่บๆ ครับ ข้าวกับไข่ คำใหญ่ๆ คำโป่มๆ ครับ มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกันครับผม เดี๋ยวมื้ออื่นว่าง เดี๋ยวสิไปเบิ่งรถอยู่ครับ ก็จะไปเบิ่งจักป้ายแดงนี่แหละครับ ก็จะเบิ่งป้ายแดง ก็จะเบิ่งเบนซ์บ่พี่น้อง ไปเบิ่งเบนซ์บ่ เบนซ์เปิดประทุนเนาะ เปิดประทุน หรือว่าสิเอา BM บ่ครับ BM เปิดประทุนสปอร์ต เบนซ์ก็เข้าท่าเลยครับ เบนซ์ก็เข้าท่าครับ เปิดประทุน โอ้ หรือว่าสิเอาสปอร์ตครับ ไอ้น้อง บอกผมหน่อยนะ ผมปรึกษาหน่อยนะ เอ๊ะ มื้ออื่นเนี่ยว่างหรือว่าจะไปเบิ่งครับ ป้ายแดงเลยนะ ออกป้ายแดงเลย กำลังคิดอยู่ มื้อแลงสินอนคิดอยู่ครับ ว่าสิเอาไอ้เบนซ์หรือ BM ในใจก็อยากได้ BM แบบสปอร์ตครับ สปอร์ตครับ ไอ้ BM สปอร์ตครับ มื้ออื่นไปเบิ่งจักคันอยู่ครับ มื้ออื่นไปเบิ่งจักคันอยู่ แนะนำนะครับ จะเอาไว้รุ่นใด เบนซ์ เอ้ย BM เนี่ย ในใจบัด บางใจหนึ่งผัดอยากได้ BM ใจหนึ่งผัดอยากได้เบนซ์ กำลังคิด มื้อแลงสินอนคิดอยู่ครับ มากินข้าวนำกันครับ มา แม่มื้ออื่นสิพาไปเบิ่งรถ ป้ายแดงไปแล้วเนาะ ไม่แกะกล่องมาแล้วเนาะ นอนคิดกับมื้อแลงเนี่ย ว่าจะเอารุ่นใดนะ กินข้าวครับ อยู่ชีวิตในเมืองหลวงเนี่ยครับ หาก็เลิกงาน มื้อแลงสิคิดก่อนว่าสิเอาไอ้เบนซ์หรือเอา BM สิเบิ่งอยู่ จะเอาป้ายแดงพุ้นละ สิไปเบิ่งอยู่ศูนย์มันเนาะ มื้อแลงสินอนคิดก่อน ถามพี่ถามน้องแล้ว ปรึกษาเบิ่งว่าสิให้เอาเบนซ์หรือ BM สิเอาสปอร์ตหรือเปิดประทุน มาเด้อ มาเด้อ มากินข้าวกับไข่นะครับนี่ ไข่กะหน่วยเดียว ข้าวเหนียว 5 บาทห่อหนึ่ง